จอย หนังปี 2015 ที่สร้างจากเรื่องจริงของจอยแมงกาโน ผู้คิดค้นและพัฒนาไม้ถูพื้น Miracle Mop ถือเป็นหนังที่ให้ข้อคิดที่ทรงพลัง และสร้างแรงบันดาลใจได้เป็นอย่างดี โดยมีข้อคิดสำคัญดังนี้ ความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อ จอยต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ยุ่งเหยิง และการถูกดูถูกจากคนรอบข้าง แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ เธอมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คิดและทำอย่างแรงกล้า จนสามารถผลักดันให้ไม้ถูพื้นของเธอประสบความสำเร็จในที่สุด ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ หนังแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องแบกรับภาระครอบครัวและปัญหาต่างๆ สามารถเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริงได้ เพียงแค่มีความกล้าที่จะลงมือทำและไม่ปล่อยให้เสียงของคนอื่นมาบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเอง ครอบครัวเป็นทั้งอุปสรรคและแรงผลักดัน สมาชิกในครอบครัวของจอยต่างก็มีส่วนในการสร้างปัญหาให้เธอ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางคนที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนเธอเช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนภายในครอบครัว ที่สามารถเป็นได้ทั้งปัจจัยที่ฉุดรั้งและแรงผลักดันไปพร้อมๆกันได้ ความสำคัญของความซื่อสัตย์ ในช่วงแรกที่จอยพยายามทำธุรกิจ เธอต้องเจอกับกลโกงและการเอาเปรียบจากคู่ค้า ซึ่งทำให้เธอต้องเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งและยืนหยัดในความถูกต้องของตัวเอง โดยไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบได้อีก การเริ่มต้นจากศูนย์ จอยเริ่มต้นธุรกิจของเธอจากศูนย์ และไม่มีใครเชื่อในตัวเธอเลย หนังเรื่องนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโอกาสหรือโชคเสมอไป แต่เกิดจากความมุมานะพยายาม และความสามารถในการสร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวเอง โดยสรุปแล้ว หนังจอยไม่ได้เป็นแค่หนังที่เล่าเรื่องการประสบความสำเร็จทางธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และความสำคัญของการเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ซึ่งเป็นข้อคิดที่สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกช่วงชีวิต คุณรู้สึกว่าข้อคิดไหนในหนังที่โดนใจคุณมาก